โครงการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ผู้รับผิดชอบโครงการ 1. นางสาวณัฐธิกา สิทธิ 2. นางสาวณัชชา ลี้แสวงดี 3. นางสาววิภาวินี ขุนจ่าง และ 4. นายธนทัต รอดสมจิต
หลักการและเหตุผล สื่อสังคมออนไลน์เข้ามามีบทบาทในยุคปัจจุบันในทุกวงการของสังคมไทย มีความก้าวหน้า มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารต่างๆ ด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารให้แก่นักศึกษา และสามารถผลิตผลงานที่ทันสมัยหลากหลายรูปแบบมีความน่าสนใจ จึงได้จัดโครงการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและสร้างเสริมศักยภาพด้านการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร 2. เพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจและตื่นตัวในการเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาและพัฒนาการเรียนด้วยระบบเครือข่ายสังคมออนไลน์ 3. เพื่อให้นักศึกษาใช้สื่อเพื่อการศึกษาและพัฒนาการเรียนด้วยสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนความรู้
กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จำนวน 150 คน
รูปแบบกิจกรรม กิจกรรมที่ 1 เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร กิจกรรมที่ 2 การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการนำเสนองานออนไลน์ วิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการทำสื่อนำเสนองานออนไลน์
กิจกรรมที่ 3 เวทีนำเสนอและประกวดผลงานคลิปวิดีโอ การนำเสนอผลงานและจัดประกวดสื่อคลิปวิดีโอ โดยใช้เทคโนโลยีในการจัดทำคลิปวิดีโอ นำเสนอได้ตรงประเด็นเกี่ยวกับหัวข้อการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร มีเทคนิคการนำเสนอที่น่าสนใจ ผลงานที่ได้รับรางวัลจะได้รับประกาศนียบัตร กิจกรรมที่ 4 การทดสอบความรู้ ร่วมกันตอบคำถามเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ 1 2 3 โดยใช้แอปพลิเคชัน Kahoot!
ระยะเวลาดำเนินการ 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 15 ตุลาคม 2564 สถานที่ดำเนินการ ห้องประชุมใหญ่ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ เชิงปริมาณ มีผู้เข้าร่วมโครงการ 150 คน เชิงคุณภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร เชิงเวลา 15 วัน เชิงค่าใช้จ่าย 30,132 บาทถ้วน หน่วยนับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ผลที่คาดว่าจะได้รับและการนำไปใช้ประโยชน์ 1. เกิดการพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพด้านการใช้เทคโนโลยี 2. เกิดความสนใจและตื่นตัวในการเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาและพัฒนาการเรียน 3. สามารถใช้เพื่อการศึกษาและพัฒนาการเรียนด้วยสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการจัดกิจกรรมการเรียน
แผนการดำเนินงานเดือนตุลาคม วันที่ 1-3 ประชุมวางแผนและแบ่งหน้าที่ของผู้รับผิดชอบโครงการ วันที่ 4-5 ติดต่อประสานงานกับสถานที่ที่จะจัดทำโครงการ วันที่ 6-7 ประชุมนัดหมายและทำความเข้าใจในโครงการ วันที่ 8-9 เตรียมวัสดุอุปกรณ์ จัดเตรียมสถานที่สำหรับทำโครงการ วันที่ 10 จัดกิจกรรมที่ 1 วันที่ 11 จัดกิจกรรมที่ 2 วันที่ 12 จัดกิจกรรมที่ 3 วันที่ 13 จัดกิจกรรมที่ 4 วันที่ 14 รวบรวมแบบสำรวจ และวันที่ 15 ประเมินผลและสรุปโครงการ
งบประมาณ รวมทั้งสิ้น 30,132 บาทถ้วน
แนวทางการประเมินโครงการ สิ่งที่ต้องประเมินคือ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร และการนำมาปรับใช้ในการนำเสนองานออนไลน์ ประเมินเกี่ยวกับศักยภาพในการจัดทำคลิปวิดีโอ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้ วิธีการประเมินคือการสำรวจ การสอบถาม และการทดสอบ เครื่องมือที่ใช้ประเมินคือ แบบประเมินความพึงพอใจและแบบทดสอบ ผู้ประเมินโครงการ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จำนวน 150 คน